อ๋อ เสร็จแล้วครับพี่น้อง โอ้ เป็ดก็ถือนี่น้ำซุป ไกลไกลเอ้ยเป็ด ปีกเป็ดกับไส้เป็ดนะ น้ำจิ้มรสเด็ด บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายพาทานพาทำไส้เป็ดนะโชว์หน่อยเชฟหนุ่ย ว้าวว้าวเลย อ่ะ โอ้ อยากกินไส้ ละ สุดยอดบำรุงดีแท้เลย นะครับ ให้มันเดือดอีกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยทำเครื่อง ปลา แผ่นกระเสียบ นะไปดู ตักมาแล้วนะครับ ปีกเป็ดกับ ไส้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะทำการสับ ตัวนี้ก็ น้ำจิ้มพริกกระเทียม น้ำปลา ผงนัว น้ำตาล มะนาวนะครับแค่นี้ ก็เติมน้ำซุปของ พะโล้เราลงไปนะครับ เดี๋ยวไปทานกันนะครับบำรุงดีแท้ สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายด้วยนายกระต่ายนะครับจะพามา เที่ยวมาตลาด ไปห้างนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะซื้ออะไรนะครับ ไปดูก่อนนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
เยอะกี่บ่ล่ะ
พอแล้ว ทุเรียนภูเขาไฟ มันสิฮอด แมคโครอะ เดี๋ยวค่อยกิน
ยังอีกรอบหนึ่ง
เปิดตัดคลิปเนาะฮะ ตำนาครก
หอม หอมแห้งจ้าแล้ว กลมๆดิ
ว่าแต่หอมทุเรียนดิ ว่าหอมทุเรียนหอม โอ้ รถกระติดด้วยพี่น้อง ก็เงยใช่ยังไง ชาเขียวเพื่อนบ่
ชาไทย
ชาไทย coffee กาแฟพันธุ์ไทย โอ้ย โลตัสแมคโคร
กินยาแม่กับไข้แน่เว้ย
เนี่ย ได้ยัง
ปวด อันเข่าอักเสบเนาะ
มีปวดหลังอยู่นี่
เจ้าให้กิน
ยาหอนเจ้าก็เด็ดนี่
ปวดหลังปวดแขน
กินเข่าแล้วก็กินเลย
ปวดแขนพอเศร้าเลย หมู่บ้านข้างใน ไปหาซื้ออะไร แมคโคร ต้มใส่ว่า ใส่เป็ดเนาะ ต้มใส่ต้มเครื่องในคือสิแซ่บ ก็หน่อย กระจกลงไงเลย โอ้ ว่า ห้องแมคโครศรีสะเกษนะครับ หาซื้อ อย่างดี ซื้อใส่ อยากได้ใส่เป็ดมีวะเนาะ นี่มีเพลงอีก ป่า แผ่นกระเสียบ ไปดู ไฟสตาร์5ดาวนะครับ ที่ห้างแมคโครศรีสะเกษ ลูกชิ้นทิพย์ เล็กๆแต่อร่อย โรงรถ นี่ <coughs> ปีกเป็ด ปีกเต็มเป็ด เอาเลยเอาเลยปีกเป็ด นี่ ไส้เป็ด ได้แล้วนะครับ
อันนี้เป็ด
อ่ะ ไปนะ ไปข้างหลังไปเลย ไปข้างหน้า
ย่างบ่ทันเนาะ
อยากกระมังมานำเนาะ ถูกว่าซื้อของ ในกับเพลงเปิดแต่เพลง ไปกับอะไร โดนลิขสิทธิ์
ซื้อไปฝากแม่ด้วย
ชื่ออะไร
แตงโม
โอ้ ถ้าว่าแล้วอยากกิน รถใหม่ด้วยนี่ ไปไปทำ ต้มแบบพะโล้ แต่ไม่ใส่ผงพะโล้ แซ่บๆ เห็นลุงเด่นกินใน คลิป นึกอยาก เลยมาหาดูที่แมคโครเลย ไส้เป็ด น้ำจิ้มแซ่บๆ สูตรครัวลุงต่าย แม่ไปไหนนี่
อยู่ข้างใน
โทรหาแกล่ะ
โอเค
<coughs> ได้มาแล้วครับ จากแมคโคร นี่ก็เป็ดนะครับเป็ดไทย เป็ดไทยตอนนะครับแล้วก็ปีกเป็ด เราจะมาทำการต้มนะครับต้มแบบต้มพะโล้ แต่เราจะไม่ใส่เครื่องพะโล้นะครับ ไม่ใส่ผงพะโล้ แล้วก็นี่เด็ด ตัวนี้ก็คือ ไส้เป็ดนะครับแต่เราจะใส่ที่หลังนะครับ เราจะต้มนี่ก่อน บำรุงดีแท้ โอ้เปิดน้ำต้มก่อน เปิดน้ำใส่กันพี่น้อง มันถ่วมตัวเป็ดนี่แหละ เครื่องหนึ่งเกือบท่วม เห็นแล้ว เกลือ ใส่เกลือสัก2 ช้อนนะครับ ตัดความคาวออกไปนะครับ นำมาค้างไฟมาต้มนะครับ ใช้เตาถ่าน ต้มประมาณนี้แหละครับ เตาหนึ่ง พอดีพอดี นะครับ ปิดฝา เดี๋ยวค่อยมาปรุงนะครับ เหมือนมาเปิดดูสิ โอ้ ปุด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 เลย ใส่แต่เกลือได้พี่น้อง เป็นไอ ต้มเป็ด ครับครับครับ กินต้มเป็ด ต้มแบบพะโล้นะครับ แต่บ่ใส่เครื่องพะโล้ ที่ถูก พลิกเป็ดกัน เปลี่ยนข้างนะ กลับด้าน อันเปื่อย อันบ่เปื่อย ปุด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  โอ้โห น้ำ สีสันสดใส ข้าวออกไง มันเป็ด ไส้เป็ดนะ โชว์หน่อย เชฟหนุ่ย ว้าวว้าวเลย อ่ะ โอ้ อยากกินไส้ ละ สุดยอด บำรุงดีแท้เลย นะครับ ให้มันเดือดอีกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยทำเครื่อง นี่เราเตรียมเครื่องไว้นะครับ ก็จะมีน้ำตาล มีซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ผงนัว ซอสปรุงรส แค่นั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเครื่องพะโล้นะครับ ใส่ผสมลงไปเลย เครื่องพะโล้ แต่เราจะไม่เอาผงนะฮะ ไม่เอาผงพะโล้ เอาแต่เครื่อง ซื้อมาเป็นชุดนะฮะ ชุดพะโล้นั่นแหละครับ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ ได้แล้วก็ใส่ลงไป ให้เป็นสีสันนะครับ เอาอย่างนี้เลยนะ ทำทานเอง อย่าว่ากัน มันก็จะเป็นสีสันนะครับ ประมาณนี้ อร่อยมาก ต้มไปอีกนะครับ นี่ตักมาแล้วนะครับ ปีกเป็ดกับไส้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะทำการสับ ตัวนี้ก็น้ำจิ้ม พริกกระเทียม น้ำปลา ผงนัว น้ำตาล มะนาวนะครับ แค่นี้ ก็เติมน้ำซุปของพะโล้เราลงไปนะครับ เดี๋ยวไปทานกันนะครับ บำรุงดีแท้ อ๋อ เสร็จแล้วครับพี่น้อง โอ้ ผิดก็ถือเนี่ยน้ำซุป ไกลไกลเอ้ยเป็ด ปีกเป็ดกับไส้เป็ดนะ น้ำจิ้มรสเด็ด บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายพาทานพาทำ ไส้เป็ดอยากทานต้องได้ทาน น้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บครับพี่น้อง ใส่ก่อน หมดสดเลย แซ่บหลาย บำรุงดีแท้ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย ครับวันนี้ก็ พามากิน ไส้เป็ดปีกเป็ดพะโล้นะครับ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับอยากกินต้องได้กิน <laughs> ทำเองนะครับ บำรุงดีแท้ แต่เราไม่ใส่ผงพะโล้นะครับแต่เราต้มแบบใส่เครื่องพะโล้นะครับ ครับสำหรับคลิปหน้า ลุงต่ายจะพากินพาเที่ยวพาทำอะไรที่ไหน นะครับก็ขอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ